เดี๋ยวเรามาดูใบสำคัญแบบสดเก้านะครับว่าข้อมูลที่จะต้องกรอกลงในใบสำคัญแบบสดเก้ามีอะไรบ้าง อันข้างบนก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็วันที่เดือนพศก็คือวันที่เรามาลงบัญชีทหารกองเกิน ถ้าเป็นวันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ยศชื่อสกุลก็เขียนชื่อนามสกุลของน้องๆนะครับ เลขเครื่องหมายอ่าตัวนี้จะเว้นว่างไว้นะครับ เกิดพศลงวันเดือนปีเกิดของเรา บัดนี้อายุครบ ก็ถ้าเป็นคนที่เกิด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะใส่ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ถ้าเป็นคนเกิดปี สองห้าห้าศูนย์ ก็จะเป็น สิบแปด ปีบริบูรณ์ ตำหนิสำคัญ ตำหนิสำคัญก็คือแผลเป็นนะครับ ด้วยตำหนิสำคัญนี้ จะเอาตั้งแต่เอวขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นหลังมือข้อศอก หรือว่าที่หัวไหล่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นหลังมือขวาก็ตำหนิสำคัญแผลเป็นหลังมือขวา ภูมิลำเนาทหารบ้านหรือบ้านเลขที่ ก็ลงตามภูมิลำเนาของผู้ปกครองของเรา ในส่วนของใครถ้าพ่อแม่เป็นบุคคลต่างด้าว ก็ลงตามภูมิลำเนาของตัวเองนะครับ จนถึงตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ บิดาชื่อก็ ชื่อนามสกุลของบิดา มารดาชื่อชื่อนามสกุลมารดา สังกัดอ่า ปกติถ้าอายุไม่ถึง สามสิบ ปีนะครับไอตัวนี้สังกัดจะไม่ใส่ครับ ประจำจังหวัดอ่าอันนี้ถ้าเป็นจังหวัดเชียงใหม่ก็เขียนประจำจังหวัดเชียงใหม่อ่า ในส่วนของข้างล่างนะครับ ชั้นปีอ่าชั้นปีนี่คือตอนที่เราอายุ สิบแปด ก็คือชั้นปี สองห้าหกเก้า เข้าบัญชีทหารกองเกิน วันที่ก็คือวันที่เราเป็นทหารกองเกินก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเก้า ตอนนี้ที่เรามาลงบัญชีทหารกองเกินนะครับ ตอนนี้เรายังเป็นชาย ชายไทยอยู่นะครับ จะเป็นทหารกองเกินก็ต่อเมื่ออายุ สิบแปด ปี ก็คือ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเก้า เข้ากองประจำการวันที่ไอตัวนี้จะไม่ใส่นะครับ จะแดดไปครับ ในส่วนของอ่าปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สอง ซึ่งอยู่ในชั้นต่างๆ คือ กองหนุนชั้นที่หนึ่งอ่าตัวนี้ขีดแดดไว้นะครับ อ่า กองหนุนชั้นที่สองก็คืออายุ สามสิบ ปี ก็คือ หนึ่ง มกราคม สองห้าแปดหนึ่ง อ่ากองหนุนชั้นที่สามก็คืออายุ สี่สิบ ปี ก็คือ หนึ่ง มกราคม สองห้าเก้าหนึ่ง พ้นราชการทหาร อ่ากองหนุนประเภทที่สองก็คือ หนึ่ง มกราคม สองห้าเก้าหก